วันนี้เราจะพาทุกคนขับรถมาเที่ยวเทศกาลในฤดูหนาวของฮอกไกโดกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ นี่เป็นวิดีโอย้อนหลังของฤดูหนาวที่ผ่านมา ซึ่งก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าใครมาในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเจอบรรยากาศประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เมืองชิโตเซะ เพราะว่ากำลังมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบที่ชื่อว่าทะเลสาบชิโคสึ และเทศกาลที่เราจะพาทุกคนไปดูนี้ก็อยู่ที่นั่นนั่นเอง ถึงแล้วค่ะ ตรงทางเข้าจะมีป้ายเป็นลูกศรแบบนี้เลยนะคะ ให้เราเดินตามลูกศรไปเลย และนี่ก็คือทางเข้าเทศกาลค่ะ จะมีลักษณะเป็นโดมน้ำแข็งแบบนี้ ให้เราลอดเข้าประตูไป เพราะว่าเราต้องซื้อตั๋วก่อนเข้างานค่ะ ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่คือน้ำแข็งหมดเลยนะคะ นี่ขนาดแค่ทางเข้านะเนี่ยยังอลังการขนาดนี้ วันนั้นเราเดินทางไปกันสี่คน ค่าเข้าจะอยู่ที่คนละห้าร้อยเยน เราก็เลยจ่ายไป สองพัน ค่ะ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็จะได้ตั๋วใบนี้มา เอาละค่ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ก็คือภาพรวมๆของเทศกาล มองเห็นไหมคะว่าคนตัวเล็กกระจิ๋วเดียว เพราะว่าน้ำแข็งมันอลังการมากๆ เราขอลองเข้าไปที่หนึ่งก่อนนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าด้านในมันจะเป็นยังไง และนี่คือในก้อนน้ำแข็งแรกที่เราลองเข้ามาดูค่ะ ตรงกลางนี้ก็จะมีเหมือนเป็นโต๊ะน้ำแข็ง พอมองเข้าไปในรูแล้วก็เห็นว่ามีเหรียญเต็มเลย คนนี้คือพี่ไก่หนึ่งในคนไทยที่เรามาเที่ยวด้วย พี่ไก่อยากลองหยอดเหรียญนะคะ ก็เลยเอาเหรียญใส่ไปในนี้เลย เราก็ลองทำด้วยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่เห็นเขาทำเราก็ทำตาม ที่เขามีให้หยอดเหรียญก็เพราะว่าตรงนี้เขาตั้งใจจะทำให้เป็นเหมือนศาลเจ้า จินตนาการว่าตรงกลางนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วข้างๆก็มีศาลเจ้าเล็กๆด้วยค่ะ ออกมาเดินข้างนอกต่อกันนะคะ น้ำแข็งที่นี่เขาอลังการมากจริงๆ เทศกาลนี้มีชื่อว่าเทศกาลเฮียวโต เป็นเทศกาลที่ใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดเทศกาลหนึ่งของฮอกไกโด จะจัดขึ้นปีละครั้ง และครั้งละประมาณหนึ่งเดือนในช่วงกลางฤดูหนาว ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเขาจัดไปวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาตรงส่วนที่เป็นกำแพงแล้วนะคะ พอขึ้นมาถึงด้านบนแล้ว มองไปทางขวาจะเห็นเป็นทะเลสาบชิโคสึ ส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นเทศกาล นี่คือวิวที่มองจากทางด้านบนค่ะ ดูคนตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งเขาสูงมากๆ บางก้อนนี่สูงถึงเกือบสิบเมตรเลยนะคะ เราเคยได้ยินมาว่าน้ำแข็งพวกนี้เนี่ยเกิดจากการที่เขาเอาน้ำฉีดแล้วก็ปล่อยให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเอง จากความหนาวตามธรรมชาติ คิดดูสิคะว่ามันจะหนาวขนาดไหน หนาวจนน้ำที่ฉีดออกมากลายเป็นน้ำแข็งเลยอะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาก็แต่งตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าที่นี่หนาวมากๆ และในเทศกาลนี้เราสามารถมาเที่ยวได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ตอน สิบโมงจนถึง สองทุ่ม พาน้องหมาเข้ามาด้วยก็ได้ น่ารักสุดๆ ในอุโมงค์นี้ก็อลังการเหมือนกัน ถ้าได้เข้ามาก็ไม่ต้องกลัวไอ้แหลมๆข้างบนมันจะหักลงมานะคะ เพราะว่าเขาตัดออกให้แล้ว ถือเป็นการป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดกับนักท่องเที่ยว ปลอดภัยและรอบคอบสมกับเป็นคนญี่ปุ่นเลยค่ะ ในวิดีโอที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ อากาศติดลบสามองศานะคะ เห็นแดดแรงๆเนี่ย จริงๆมันหนาวนะ แต่ก็ถือว่าโชคดีค่ะที่วันนี้ลมไม่แรง ถ้าลมแรงพวกเราคงเดินข้างนอกกันไม่ไหว กำแพงน้ำแข็งตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนมาถ่ายรูป เพราะว่ามันอลังการมากๆ ส่วนที่เห็นคนเยอะๆตรงนี้ก็คือเขามารอถ่ายรูปกันค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญในเทศกาลเลย ลักษณะมันจะเหมือนเราอยู่ในหุบเขา เงยหน้ามองขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นท้องฟ้าสีฟ้า และรอบๆก็จะลายล้อมไปด้วยน้ำแข็งที่สูงตั้งงาน นี่เราแอบถ่ายในจังหวะที่คนเขากำลังจะเดินเข้ามาถ่ายรูปนะคะ จริง ๆ แล้วคนเยอะมากๆ คนที่ติดตามเรามาสักพัก อาจจะเคยเห็นคลิปที่เราพายเรือคายักที่ทะเลสาบ ซึ่งนั่นก็คือที่นี่เองค่ะ ที่นี่ก็คือทะเลสาบน้ำใส ทะเลสาบชิโคสึ นี่ไงคะ ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนน้ำที่นี่ก็ยังใสปิ้งเหมือนเดิมเลย แต่เห็นแล้วก็ไม่อยากลงไปเล่นเลยค่ะ เพราะว่าแค่อยู่ข้างบนยังหนาวขนาดนี้ ไม่รู้ว่าลงไปในน้ำจะหนาวขนาดไหน ที่นี่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติมากๆ นี่เราก็ไปเจอน้องกวางที่อยู่ในเทศกาลเลยค่ะ แต่น้องกวางเองเขาก็กลัวคนนะคะ ก็เลยไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆ ออกจากเทศกาลแล้วก็ไปหาอะไรกินกันค่ะ แถวๆนั้นเขาจะมีร้านอาหารด้วยนะ จริง ๆ ก็มีหลายร้าน แต่ว่าเราเลือกร้านที่ใกล้ที่สุด นั่นก็คือร้านนี้ค่ะ มีเมนูให้เลือกหลายอย่างเลย ซอฟต์ครีมก็มีนะ แต่ว่าหนาวขนาดนี้ไม่ไหวค่ะ ขอกินอะไรอุ่นๆดีกว่า วิธีการซื้ออาหารของที่นี่ก็คือให้เรามาสั่งข้างหน้า จากนั้นก็เข้ามานั่งรอด้านใน ข้างในจะมีฮีเตอร์อุ่นๆ ให้เราไว้หลบหนาว มื้อนี้ต้องขอบคุณพี่นกกับพี่ไก่ค่ะ สั่งกันมาหลายอย่าง มีทั้งปลาหมึกย่าง หอยโฮตาเตะย่าง ยากิโซบะ แล้วก็โอเด้งค่ะ จบจากเทศกาลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเที่ยวกันต่อ วิวข้างทางนี่สวยมากๆเลยนะคะ ใครอยากมาเที่ยวเทศกาลนี้ก็คอยติดตามเวลาให้ดีนะคะ ว่าเทศกาลปีหน้าเขาจะจัดวันไหน ไว้เราจะอัปเดตให้ดูในเพจอีกทีค่ะ วันนี้ไปแล้ว